MMI คืออะไร MI นะครับก็ย่อมาจาก Multiple Mini Interview นะครับผม โดยเป็นการสัมภาษณ์หลายช่องทางนะครับ เพื่อวัดว่าเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนไข้และก็เพื่อนร่วมงานยังไงในฐานะแพทย์นะครับผม วัตถุประสงค์ของ MMI นะครับผมก็เขาก็จะวัดความมุ่งมั่นนะครับ ความสามารถในการตัดสินใจ วัดทักษะในการสื่อสาร วัดภาวะผู้นำ วัดการทำงานร่วมกับผู้อื่น วัดความรู้เกี่ยวกับวิชาแพทย์ครับผม นี่ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของ MMI นะครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่เคล็ดลับนะครับการสอบ MMI ข้อที่หนึ่งนะครับผมต้องรู้จักตัวเองนะครับ รู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายยังไงเป็นคนยังไงนะครับสองศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่เราจะสมัครนะครับผมสามฝึกพูดนะครับให้กระชับแล้วก็ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะสื่อสารออกไปนะครับผมฝึกพูดให้คล่องแคล่วเลยนะครับสี่ฝึกการนำเสนอตัวเองนะครับให้โดดเด่นจนกรรมการเนี่ยประทับใจนะครับผมห้านอนให้เพียงพอนะครับไม่งั้นเนี่ยขอบตาดำอาจจะดูไม่ดีได้หกนะครับผมไปถึงสถานที่ก่อนเวลานะครับเพื่อลดการตื่นตัวลดความตื่นเต้นนะครับเผื่อปวดเข้าห้องน้ำเนี่ยจะได้เข้าทันนะครับผมและผมเนี่ยมีตัวอย่างคำถามของ MMI มาให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับผมอย่างเช่นคำถามนะครับผมคุณจะทำอย่างไรหากผู้ป่วยขอให้คุณทำการการุญยฆาตเขานะครับผมและนี่ก็เป็นตัวอย่างคำตอบนะครับผมจะต้องตอบว่าการการุญยฆาตเนี่ยนะครับผมมันเป็นจริยธรรมที่ซับซ้อนนะฮะเราก็ต้องคิดกันอย่างถี่ถ้วนนะครับถึงความต้องการถึงสถานการณ์ทางการแพทย์ที่เหมาะสมปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะครับผมอย่ารีบด่วนตัดสินอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตแล้วก็ทุกๆอย่างเลยนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายจริยธรรมต่างๆใดๆนะครับผมก็ให้ตอบประมาณนี้นะครับผมและนี่นะครับผมก็เป็นเคล็ดลับของ MMI แล้วก็ MI คืออะไรครับผม